เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยศิวิไลสมทรง
เสาร์อาทิตย์ฮิตเป็นพิเศษ LTMFM 95 ลูกทุ่งมหานคร สิบเก้า ปีเพื่อนยามเหงาเข้าใจคุณนะคะดร.นพพรบุญรงค์สวัสดีค่ะพี่หมอคะ
สวัสดีครับ
เป็นเบาหวานและเป็นความดันโลหิตสูงนะคะ สองโรคนี้ทำให้ อวัยวะเพศเสื่อมไหมดูแล้วเหมือนจะเขาจะไม่แข็งตัวจะมีวิธีการรักษาอย่างไรไหมคะพี่หมอหรือต้องรักษาเบาหวานความดันก่อนหรือมา มุ่งเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของอ่าเซ็กเสื่อม
อันนี้ก็เป็น เราต้องดูที่สาเหตุก่อนเลยครับ เซ็กเสื่อม หรือหย่อนสมรรถภาพทางเพศของผู้ชายองคชาตไม่ค่อยแข็งตัวเนี่ยมันต้องมีเหตุ เหตุที่ว่าก็คือนี่แหละก็คือความดันกับเบาหวาน อ่าที่น้องศิลาถามว่าควรจะรักษาก่อนไหมอันนี้สำคัญมากครับเราต้องไปรักษาที่ต้นเหตุก่อนถ้าเป็นเบาหวานนี่นะครับก็คือควบคุมน้ำตาลให้อยู่ในภาวะที่ปกติ นะครับไม่ว่าจะเป็นการลดอาหารก็ดี ออกกำลังกายนะครับหรือรับประทานยาอย่างที่คุณหมอสั่งมานะ แล้วก็ความดันโลหิตสูงก็เช่นเดียวกันนะครับก็ต้องไปคุมความดันให้ได้ ครับพวกรู้จักรับประทานอาหารไม่รับประทานอาหารเค็ม อะไรต่างๆพวกนี้นะ เอ่อที่สำคัญนั่นหนึ่งก็คือ นะครับเมื่อ รักษา เอ่อคุมตรงนี้ได้แล้วครับ เนื่องจากว่า ทั้งสองโรคนี้ใส่ต้องสิอะไร เอ่อมันเกี่ยวกับเรื่องของระบบ ประสาท นะครับ อ่าระบบการไหลเวียนของเลือดนะครับ ระบบของกล้ามเนื้อซึ่งทั้งสามระบบเนี่ยนะครับเป็นตัวที่สำคัญที่ทำให้ผู้ชายนั้นนะ สามารถที่จะมี สมรรถภาพทางเพศหรือว่า องคชาตหรือน้องชายนี้ได้ แข็งตัวได้เต็มที่นะ ฉะนั้นในเมื่อเรารักษาต้นเหตุมันได้นะครับเวลาเรามาฟื้นฟูดูแลให้มันเกิด สามารถที่จะมีความแข็งแรงขึ้นมาได้เนี่ย อันนี้ก็จะง่ายแล้วนะ นะครับและรักษาได้นะครับในปัจจุบันนี้ก็มีหลายวิธี
วิธีค่ะ
รักษา ยาเฉพาะนะครับหมายถึงว่ายากินเฉพาะกิจก็ดียากิน พวก
อืม
ฟื้นฟูหลอดเลือดฟื้นฟูระบบประสาทเลือด ฟื้นฟูการไหลเวียนของเลือดต่างๆเนี่ยนะ
ค่ะ
สิ่งเนี้ยมันจะเป็น สามารถที่จะให้ ให้เขาสามารถที่จะมีกลับมามี ความสามารถในการ แข็งแข็งแรงได้เหมือนเดิมนะใกล้เคียงกว่าใกล้เคียงกับเดิมนั่นแหละนะอาจจะไม่เท่าเดิมก็เท่าไหร่ก็ก็ยังดีที่พูดง่ายๆว่าใช้งานได้ก็แล้วกันนะนะ
ว่าก่อนที่จะจะซื้อยามากินก็ต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญปรึกษาแพทย์ก่อนไหมคะ
ต้องปรึกษาเลยนะฮะตรงนี้ต้องปรึกษา
ไม่ไม่ใช่ว่าไปซื้อกินเองใช่ไหมคะพี่หมอ
ครับเดี๋ยวนี้นะครับ
อืม
ต้องเตือนไว้นิดหนึ่งเลยนะครับคนที่ไปซื้อยากินเองนะครับ ที่ก็เรียกว่ายาเฉพาะกิจยาเฉพาะกิจเนี่ย ซึ่งยาเหล่านี้นะครับมันก็เรียกว่า ปริมาณมิลลิกรัมเนี่ยนะมันจะไม่ได้มาตรฐาน เอ่อเท่ากับ ของบางบริษัทที่เขา เขาเรียกว่า ควบคุมนะในในในปริมาณของยาแต่ละตัวได้ดี นะ
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดเราไปซื้อเองเราไม่รู้ว่ากินแล้วเพื่อที่จะให้มัน ดังได้ดังใจนะพูดง่ายๆบางคนไปกินเม็ดนึงโอ้ไม่ไม่เต็มที่เอาเพิ่มอีกเม็ดหนึ่งอย่างนี้นะ
เพิ่มปริมาณเข้าไปเอง
อ่าเพิ่มเองโดยไม่ปรึกษาหมอเนี่ยนะครับอันนี้อันตรายนะครับ
อ๋อ
อาจจะไปเพิ่มการให้หัวใจทำงานหนักขึ้น นะครับไปเร่งให้ เกี่ยวกับเรื่องของเหมือนกับไปเร่งให้มัน ให้ให้การ อย่างตรงเนี้ยนะให้เลือดมันไปไหลเวียนมากขึ้น ให้ได้ดังใจอย่างนี้นะเป็นเป็นสิ่งที่ไปบังคับเกินไป
อืม
แล้วยิ่งกินไปนานๆพวกนี้แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการดื้อยา
อ่า
นะครับ พอดื้อยาทีเนี้ย รักษายากมากนะครับ
ต้องเพิ่มจำนวนเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ต้องเพิ่มแต่เพิ่มก็ไม่ได้ผลแล้วไงฮะพอเพิ่มก็ไม่ได้ผล
อืม
ไปนับหนึ่งใหม่ส่วนใหญ่ก็กลับไปนับหนึ่ง กลับไปฟื้นฟูใหม่กลับไป เริ่มต้นการดูแลนะ
ค่ะ
คือเราต้องเข้าใจก่อนครับว่าเรื่องของ หย่อนสมรรถภาพทางเพศของผู้ชายเนี่ย แน่นอนครับที่เขาบอกว่ามันเกิดสาเหตุจากร่างกายนั้นน่ะอ่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกัน นะ แล้วก็ ทีนี้ เรารู้แล้วครับเกิดจากร่างกายอย่างที่บอกเมื่อกี้ร่างกายก็คือมีโรคประจำตัวบางโรคไขมันเบาหวาน เอ่อความดันพวกนี้เป็นเป็นต้นเหตุชัดๆอยู่แล้ว
อืม
แต่ถ้าเมื่อไม่รักษาดีและไปมีเพศสัมพันธ์พอไปมีแล้วมันไม่ได้ดังใจทำให้เสียกำลังใจทีนี้ด้านจิตใจตามมา ฉะนั้นตั้งกายตั้งใจนะครับมันผสมกัน นะมันจะทำให้ยิ่ง เสื่อมลงไปมากขึ้น นะฮะ เดี๋ยวนี้ผมบอกเสมอครับว่าอย่าไปตกใจนะครับ ถ้าเราเริ่มเป็นแล้ว รีบไปพบผู้เชี่ยวชาญไปพบคุณหมอนะฮะ
ค่ะ
หาทางแก้หาทางแนะนำให้ดูแลฟื้นฟู นะฮะ นะครับไม่ต้องอายนะครับอืมแล้วก็ไม่ต้องกลัวโอ้ต้องไปเสียเงินแพงมากมายเดี๋ยวนี้ก็ ไม่ค่อยแพงแล้วนะครับ
ก็ถ้าใครที่ยังไม่เคลียร์นะคะก็เดี๋ยวปรึกษาพี่หมอนอกรอบในวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะช่วงสายๆนะคะ สิบนาฬิกาเป็นต้นไปพี่หมอให้เบอร์นิดนึงก็ได้ค่ะ
ศูนย์ แปด เจ็ด หก เก้า เจ็ด เจ็ด หก หก หก
ค่ะ
แปด เจ็ด หก เก้า เจ็ด เจ็ด หก หก หกนะครับ
อ่าเบอร์นี้ได้เลยนะคะเผื่อว่าใครจะอ่าสอบถามนะคะใช่ค่ะอ่าวันนี้ก็
ครับ
หมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรากลับมาเจอกันใหม่เวลาเดิมนะคะสำหรับในช่วงรายการของพี่หมอนะคะวันนี้ลาไปพร้อมกันค่ะพี่หมอคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยศิวิไลสมทรง